When the sun goes down, the lights come.
วันนี้ลูกค้าได้นำนาฬิกา Smart watch รุ่น Huawei จี ที ห้า Pro มาติดฟิล์มนะคะ และวันนี้ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นฟิล์ม hydrogel เนื่องจากฟิล์ม hydrogel เนี่ยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดฟิล์มกันเลยค่ะ และที่ร้านนะคะก็จะมีทั้ง hydrogel ในรูปแบบของ hydrogel ใส hydrogel ด้านนะคะ และถ้าเป็นฟิล์มกระจกเนี่ยก็จะมีกับเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะคะ ข้อดีของฟิล์ม hydrogel ก็คือช่วยป้องกันรอยขีดข่วนบนหน้าจอที่เกิดจากเล็บหรือว่าของมีคมในระดับหนึ่งนะคะ และก็ฟิล์ม hydrogel เนี่ยเขามีความค่อนข้างยืดหยุ่นสูง สามารถรับและกระจายแรงกระแทกได้ดีกว่าฟิล์มกันรอยทั่วไปนั่นเองค่ะ ตัวนาฬิกา Huawei จี ที ห้า Pro ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติพิเศษของเขานี่คือเป็นนาฬิกา smart watch สำหรับการออกกำลังกายนะคะ สามารถสวมนาฬิกาขณะออกกำลังกายว่ายน้ำได้ และสามารถดำน้ำลึกได้ถึง สี่สิบ เมตรนั่นเองค่ะ ตัวนี้นอกจากนี้ยังมีในส่วนของตัวจับเวลานะคะ การระบุชนิดของน้ำและก็แจ้งเตือนความปลอดภัยให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ทำความสะอาดหน้าจอให้สะอาดก่อนนะคะ ระวังอย่าให้มีฝุ่นนั่นเองค่ะ ตัวนี้อ๊อฟจำเป็นที่จะต้องใช้บล็อกกล่องของลูกค้าเพื่อที่จะจับตัวนาฬิกาให้แน่นนะคะ เพราะว่าฐานของนาฬิกาตัวนี้มันวางระนาบไปกับพื้นไม่ได้
Let's steal the show. Can't stop, won't stop, we keep it
เพื่อนๆท่านใดนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะติดฟิล์ม smart watch นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆนะคะ Samsung Huawei หรือว่า Garmin รวมกระทั่ง Apple Watch นะคะ ก็สามารถเข้ามาติดกับออฟที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ก็จะมีทีม standby คอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ ปัจจุบัน hydrogel เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมสำหรับคนที่ใช้นาฬิกา smart watch นะคะ เนื่องจากมีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเนียนไปกับตัวหน้าจอของนาฬิกาได้นะคะ
We hit the town, never
เสร็จแล้วเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง
Moonlight dancing, got us in a trance.
แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ
Chance.
และถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดสนใจที่จะติดฟิล์ม smart watch นะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาหาออฟได้เลยที่ร้าน Mister Service นะคะ จะตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น สาม โซนเซ็นทรัลนั่นเองค่ะ
Groove. Underneath the stars, we make our move. Night groove, feel the rhythm in your soul. Oh yeah, let it take you.